คือ ส ตัวเองเนี่ยสำรวจถ้ำ ทำงานขุดค้นในถ้ำ สำรวจบนภูเขา
ครับ
เดินขึ้นเดินลงนี่แบบว่า โอ้โฮ แบบเข่าเข่อหลังเหลิงเนี่ย แบบแบกของเนี่ยบางที
อืมๆ ครับ
รู้สึกเลยนะคะว่า เดี้ยงมากเลยอะ แต่เชื่อไหมคะว่า ใจเนี่ยมัน มันเกี่ยวข้องกับกายด้วย ก็คือว่าพอใจมันสบายอะ
อืม ครับ
มันทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่า ร่างกายของเราแม้ว่าจะหนักนะ แต่รู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมันมันช่วยเติมพลังให้เราอะ
ครับ ทีนี้มีมิติหนึ่งครับที่ที่หมอจะชวนคุยเป็นอาจจะเป็นมิติสุดท้ายเนาะที่อาจารย์มีการพูดอยู่เป็นระยะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งคือมิติเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าเรื่องของตัวธรรมชาติเนาะที่อาจารย์มักจะกล่าวเสมอว่าเอ่อเวลาอาจารย์เจอเอ่ออากาศหรือกระทั่งสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยหรือแม้กระทั่งช่วงไปต่างจังหวัดที่ไปออกฟิลเนี่ยอาจารย์พบว่าเฮ้ยมันทำให้เราดูแลสมดุลได้ได้ดีหรือได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ไม่ไม่ได้แปลว่าให้ทุกคนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือธรรมชาตินะครับแต่ว่าอาจารย์มองว่าตรงนี้อาจารย์อยากจะเติมเต็มมิตินี้ยังไงครับเพราะว่าประสบการณ์ตรงของอาจารย์ก็เห็นเชิงประจักษ์นะว่าธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเนี่ยมันช่วยเราได้นะครับ
อืม อืม คือข้อดีของแบบว่า ย ไอ้ ไอ้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับอาชีพด้วย แต่ว่าทุกคนก็สามารถจะทำได้นะคะ ก็คือว่า
ครับ
เอ่อ ในสายอาชีพเนี่ยมันทำให้เราต้องเดินทางเยอะเหมือนกัน แล้วเวลาเดินทางเนี่ยก็จะได้ไปในที่ที่คนอื่นไม่ค่อยได้ไปอะ
อืม
ไปเห็นในสิ่งที่ ที่ ที่มันแบบว่าเหมือนกับแบ็กกราวนด์เบื้องหลัง อะไรแบบเนี้ย แล้วก็พบว่านะคะ แบบว่าสิ่งหนึ่งที่มันแบบว่ามันเติมเต็ม แล้วมันให้พลังกับตัวเองมากในการมีชีวิตเนี่ย ใน ในการรักษาตัวเองด้วย ก็คือธรรมชาติ เพราะว่าอย่างงานที่ตัวเองทำเนี่ย
ครับ
ก็คือจะอยู่ อยู่ในภาคเหนือ อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
อืม
ปางมะผ้านะคะ
ครับ
ลองเซิร์ชดู คือช่วงที่ไป อย่างช่วงตอนเนี้ย อย่างช่วงหน้าเนี้ย อากาศมันจะดีมากเลยค่ะ แบบคือ
อืม
ธรรมชาติกับอากาศที่บริสุทธิ์อะค่ะ ซึ่งในเมืองเนี่ยมันไม่มี มี มีอยู่ สาม อย่างค่ะ หนึ่ง ก็คือสีเขียวนะคะ ก็คือธรรมชาติ
อืม
สองก็คืออากาศที่แบบมันไม่มี
ครับ
คือในป่าเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอากาศที่บริสุทธิ์จริง
อืม
ๆ นะคะ
ครับ
แล้วก็ อ่า อีกอันหนึ่งเนี่ย ก็คือความเงียบอะ
อ้าวโอ้ความเงียบสำคัญนะ
คือเราอยู่ใน เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เราจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะ แม้กระทั่งสมมุติว่า แต่ละคนอยู่ในบ้าน แล้วเสร็จแล้ว แอร์ถูกไหมคะ
ครับ
เราเปิดพัดลมมันก็จะเป็นเสียงที่เป็นเสียงพัดลมอะ
อืมใช่ใช่
แต่เวลาที่เราไปนอนอยู่ใน เราไปอยู่ในต่างจังหวัดอะ เราไปอยู่ในที่ที่แบบว่ามันเงียบอะ
อืม
เงียบสงบแล้วแบบว่าเหมือนกับ อย่างเวลาที่เห็นดาวเนี่ย มันเหมือนเราห่มดาวอะ และป่าไม้เนี่ยมันหอมแบบกลิ่นดินน่ะนึกออกไหมคะ
อ้าว ครับ
เวลาขึ้นมาเนี่ยมันแบบ
อาจารย์บรรยายซะอยากไปเลยครับ
เออ มัน มันทำให้รู้สึกอะว่า
อืม
คือใช้ร่างกายเหนื่อยนะคะ แบบบางทีเข้า คือ ส ตัวเองอะสำรวจถ้ำ ทำงานขุดค้นในถ้ำ สำรวจบน
ครับ
ภูเขา เดินขึ้นเดินลงนี่แบบว่า โอ้โฮ แบบเข่าเข่อหลังเหลิงเนี่ยแบบแบกของเนี่ยบางที
อืมอืม ครับ
รู้สึกเลยนะคะว่า เดี้ยงมากเลยอะ แต่เชื่อไหมคะว่า ใจเนี่ยมัน มันเกี่ยวข้องกับกายด้วย ก็คือว่า พอใจมันสบายอะ
อืมครับ
มันทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่า ร่างกายของเราแม้ว่าจะหนักนะ แต่มันไม่หนักเท่าตอนที่เราเป็น Office Syndrome ตอนที่
อืมอืมจริง
นั่งอยู่หน้าจออะ
ครับ
นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
อันนี้
แล้วนั่งประชุมตลอดเวลา แต่ว่าเราทำงานหนักมากตรงนั้น แต่รู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมันมันช่วยเติมพลังให้เราอะ
ครับ
อย่างที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็ ก็ ก็มีต้นไม้ ก็จะดูต้นไม้ที่เราฟูมฟัก บางทีขอจาก
ครับ
เอ่อ คุณแม่หมอเนี่ย ใช่ไหมคะว่า เฮ้ย ไอ้ต้นนี้สวยจังเลย
ใช่ใช่ใช่
ขอ ขอหน่อยได้ไหมคะ คุณแม่เขาก็หยิบมาให้
เอาไปปลูกเพิ่มเติมครับ
ก็ไปปลูก แล้วก็ปรากฏว่าพอปลูกแล้วเนี่ย เราก็ขยายต่อไปได้เรื่อย ๆ เนี่ย เชื่อไหมคะว่า ไอ้ความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เราเห็นชีวิตของต้นไม้เนี่ย มันโตขึ้นมากระถางหนึ่ง
ครับ
สอง กระถาง สาม กระถาง แล้วเราดูมันทุกวันน่ะ ตอนที่เราออกไปไหนไม่ได้ในช่วงโควิดอะ
ครับ
มัน มันเป็นสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ ที่มันช่วยทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความสุขอะ จริง ๆ ความสุขอะมันหา
อืม
หาง่ายนะคะ ไม่ได้ยากเกินไป
ครับ
ไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นซีรีส์เกาหลี หรือ ว่า ซีรีส์ฝรั่ง
<chuckles>
หรือว่าหนัง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเพลง
ครับ
เพลงก็ฟัง ซีรีส์ก็ดูนะคะ ไม่ใช่ไม่ดู ดูจนแบบช้ำไปหมดเลยอะ
อืมอืม
แต่ว่าธรรมชาติอะมันคือสิ่งที่แบบว่ามัน มัน มันให้พลังอะค่ะ
อืม ครับใช่อันนี้
อันนี้กรณีของตัวเองเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ให้พลังจริง ๆเพราะว่าเวลาที่หมดกำลัง
อืมอืม
หมดกำลังอะ ก็จะแบบว่า เนี่ยโชคดีที่ลักษณะของงานเนี่ย เราก็ต้องออกไปต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
มันก็ช่วยได้เยอะ